เน สา สายัง โส
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิมะยัง ภันเต ติจีวรานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ติจีวรานิ
เปิดไฟสว่างเลยนะครับ
สะปะริวารานิ
เพิ่งเปิดไฟนะครับ
ปฏิคันหาตุ อัมหากัง
สว่างดีมาก
ทีฆรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้าไตรจีวร กับทั้งของบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ผ้าไตรจีวร กับทั้งของบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความเจริญรุ่งเรือง แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ สาธุ
เตรียมตัวรับพร ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโส ยะถา สัพพิติโย
วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ที ฆายุโกภวะอภิวาทนาสี ลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธรรมาวันทันติอายุวันโน สุขัง ภา รัง
สาธุสาธุ สาธุอนุโมทามิ สาธุสาธุสาธุบุญของเราสำเร็จแล้วนะครับ อนุโมทนาบุญกับ พี่น้องทุกท่านทุกคนเด้อนะครับที่ได้ร่วมกันถวายผ้าไตรจตุปัจจัยแล้วก็สิ่งของต่างๆนะครับกราบนิมนต์พระคุณเจ้าทุกรูปเลยนะครับเนาะเข้ากราบสักการะองค์หลวงปู่ใน หน้านะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นคณะนะครับ ท่านที่ได้แจ้งความประสงค์มาในด้านข้าง นะครับช่วงนี้ก็กราบนมัสการพระสงฆ์ทุกรูปเลยนะครับเนาะก็ ญาติโยมที่ติดตามพระคุณเจ้ามาก็เรียนเชิญด้วยกันเลยเด้อนะเอาเฉพาะญาติโยมที่ติดตามพระคุณเจ้าเด้อนะ ครับอย่างหลังจากนั้นพระคุณเจ้า สักการะเสร็จก็ เป็นคณะ นายพลเนาะคณะท่านนายพลนะครับก็จะเป็นชุดที่เข้ากราบสักการะเป็นชุดต่อไปนะครับ ด้านข้างด้านนี้รอก่อนเด้อยัง เอาเฉพาะญาติโยมที่มากับพระอาจารย์นะครับก่อน เนาะ นะครับ เดี๋ยวด้านข้างรอก่อนนะครับด้านข้างรอก่อนครับ นั่งรอก่อนนะครับเพราะว่าหลังจากพระคุณเจ้าท่านสักการะเสร็จก็จะเป็นคณะท่านนายพลนะครับที่ ได้ จัดเตรียมเข้ากราบ สักการะในชุดต่อไป นะครับต้องขออภัยครับ ถ้ามาด้วยกันก็ให้เข้าเลยก็ได้ไม่เป็นไรมาด้วยกันกับพระอาจารย์ก็เรียนเชิญด้านในเลยครับ เอามาลุกลุก คุณแม่ลุกลุกครับลุก เจ้าหน้าที่เราไปไหนหมดเนี่ยมาเดินมาตรงนี้สักคนหน่อย นี่บอกแม่ลุกแล้วก็บอกแม่ไปกราบข้างในครับ เอาตรงไหน <laughs> อะ ไม่ถ้าบอกว่ามากับพระอาจารย์ก็ให้เข้าไปเลยจะได้จบ มาชุดเดียวกันก็ลุกเลยครับลุกเข้าไปเลยไม่เป็นไร อะ มากับพระอาจารย์ก็เชิญเลยครับจะได้กลับด้วยกัน
มาจากไหนครับทีมใหญ่เนี่ย
วัดประชาค่ะ
มาจากไสนะ
วัดประชานิยม
จังหวัดไหน อ๋อวัดประชานิยมจังหวัดกาฬสินธุ์
วัดประชาตามแบงค์
วัดประชานิยมจากจังหวัดกาฬสินธุ์
ไม่ได้มานี่อาจารย์ก็นั่งอยู่นะอาจารย์ยืนอยู่เนี่ย
สิ้นโลกอะไรนะครับเนี่ยเสื้อ สิ้นโลกอะไร อ๋อสิ้นโลกยังเหลือธรรม เป็นเสื้อนะครับด้านหน้านะครับเขียนว่าสิ้นโลกยังเหลือธรรม วัดประชานิยมจากจังหวัดกาฬสินธุ์ว่าอย่างนี้นะครับ เสื้อขาวคอสีแดงนะครับ ด้านหน้าอกจะเขียนว่าสิ้นโลกยังเหลือธรรม